น่าใจจะพักอย่างเงี้ยใช่
ลบเด้อดีดตาเด้อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อีหลามาแล้วจ้า อีหลามาแล้วจ้า มาพบกับช่อง
เพลิดเพลิน Channel
เพลิดเพลิน Channel มาแล้วจ้ามาดิพามากินแซ่บอีกแล้วจ้า มาอยู่กับอีหลาคนเก่าคนเดิมจ้า เพิ่มเติมคือพากินแซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้า
เพิ่ม ความนัว
มาดิสิพามากินตำข้าวปุ้นจ้ะพี่น้องจ้าตำข้าวปุ้นกุ้งสดจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
ผักเยอะมาก
แม่นจ้ะก่อนอื่นสิไปเบิ่งคลิปอย่าลืมเด้อจ้า กดติดตามให้อีหลานำเด้อจ้า กดไลค์ให้อีหลาแน่ แล้วก็กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้อีหลาจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ะพี่น้องจ้าบ่เบาหลายใหญ่ห้างจ้ะ เอามาแซ่บกันเลยจ้ะ มาจ้ะ
โอเค
แคบหมูจ้ะพี่น้องจ้า มา
เก็บเลยค่ะ
มะระก็มีด้วยจ้ะ
ขาดบ่ได้เลยเนาะมะละนี่เนาะขาดบ่ได้เลย
กาดแก้วจ้ะ แม่นจ้ะ ขาดไม่ได้เลยจ้ะทุกคลิปแซ่บแซ่บ พอไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ย่เป็นตะกินบ่
นี คักขนาด สิบ่ใส่มือเด้อพี่น้อง มันบ่ถนัด <laughs> ต้องใส่ตะเกียบ
มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ เริ่มเลยจ้ะพี่น้องจ้า มากินแซ่บกันจ้า
ต้องใส่ตะเกียบ มันบ่ถนัด
ใส่มือเด้อจ้าพี่น้องจ้าอย่าว่ากันเด้อ น้ำลายไหลพี่น้องจ้า
นี่ แซ่บคือเก่าล่ะหนู
จ้าโพจ้าโพพี่น้องจ้า แซ่บแล้วจ้า
คนหนึ่งใส่มือคนหนึ่งใส่ตะเกียบ มันบ่ถนัดอ่ะนะค่ะ มันบ่ถนัด บ่ได้ดัดจริตเด้อ
แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
กุ้งก็ตัวใหญ่ค่ะ
สวยเลย
ตัวใหญ่ค่ะ
นี่จ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บไปหลายจ้ะ
หวาน
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่ เอ๊ะ มีมะระนะจ๊ะ ละอยู่ข้างล่างก็มี แซ่บค่ะ โอ้ย เข้าได้บ่เนี่ย <laughs> ทำตาเหลือกอีกแล้ว
ได้ยินเสียงแคบหมูบ่จ้ะพี่น้องจ๋า กรอบกรอบ น่าใส่จ้ะ ผักนี่น่าใส่
หลบเด้อ ดีดตาเด้อ ตายังโหลๆ อยู่
มันเขาจะปองได้ข่อยพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มาเด้อ ขออย่างนะ มีด่า มาเด้อ มาเด้อ
บ่เอิ้นดอก มันกินบ่อิ่ม
ลองไปกินน้ำนา
เอาบ่ มาแม่ค่ะ ว่าเล่นดอก มาเด้อ คือเอิ้นคอย <laughs> เอิ้นคอยคัก
ปอบสองโตมาเด้อพี่น้องจ๋า ปอบสองโตมาซอยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะเนาะ อยากให้พวกเจ้าได้กินนำเด้อ ลืมทางกลับบ้านเลย ดูตาโหลฉันซะเนาะ
มาเด้อจ้ามาเด้อ
อ๋อ แคบหมูแซ่บเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ ผักอยู่ข้างล่างกับบ่บอกอีหนู
นี่จ้ะ ย่างเข้าไปเลยพี่น้องอ่ะ
จะคักบ่คักเนาะพวกเฮานี่เนาะ กินสร้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่ยัง
อะไรนะ หาปอบเนาะ
แม่นบ่ฮึ โอ้ย แมงมีมันมากินอยู่ในป่า
ปอบลงปอบลง สบายพี่น้องวะ โอ้ย อิ่มเลยพี่น้องจ๋า ท้องอิ่มแต่ปากก็อิ่มพี่น้องจัดต่อ
เดี๋ยว เปลี่ยนท่านั่ง สู้
ข้าวหมู
สู้พัก ร้านกุ้ง กินมากุ้ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ว้ายกุ้งพี่เด็กหนูเยอะอ๋อคือเยอะแท้ กูล่ะ
มาแล้วจ้า
อย่างคนนอนตื่นใหม่เนาะ ตาเบลอๆ
อืม
แซ่บปะ
แซ่บหลายจ้ะ เนี่ยเข้าไปจะมาลากกินลงอย่างเงี้ยเข้าไป
กุ้ง ตัวใหญ่ปะ นะ
เป็นไงพี่น้อง กุ้งซื้อมาจากโลตัส กุ้งโล2 โลกว่าบาท โอ้แซ่บ
เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านมา
เอาเพื่อนบ้านเหรอ
เพื่อนบ้าน
ฮัลโหลเพื่อนบ้าน You want to come to enjoy with my video okay? ไปตามพี่เจอจ้ะ เอาละจ้ะเอาปิดคลิปก่อนเนาะเราค่อยมากินต่อเนาะ
โอเคค่ะ
เอาจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้เอาไว้สำหรับแล้วจ้ะพี่น้องจ้าคลิปหน้ามาพบกันใหม่จ้าคลิปหน้ามาติดตามแล้วจ้าอีหลาสิพากินหยังหรืออีหลาสิพาเฮ็ดหยังติดตามอีหลาไว้ได้จ้ากดกระดิ่งไว้ได้จ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้เอาไว้สำหรับแล้วจ้าพี่น้องจ้าอีหลาไปแล้วจ้าบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ